วันนี้จะมาพูดอะไรให้ฟังไม่ได้มาร้องเพลงให้ฟังแล้วนะคะ อืม ก็อย่าเพิ่งแบบ ปิดละกัน เออ ก็พอดีว่าไป เซเว่นมาเมื่ออาทิตย์ก่อน ไปเจอของแบบในเซเว่นอะไรเงี้ย อืม แล้วมันแบบราคาถูกก็เลยกำลังมองหาคูต้าอะไรกินอะไรเงี้ย อืม ไม่อยากจะไปซื้อตามตลาดไง เพราะว่าแบบเห็นในเซเว่นมันก็ต้องแบบ มีอย.อยู่แล้วล่ะ เพราะของในเซเว่นยังไงเขาต้องตรวจผลิตภัณฑ์อยู่แล้วใช่ปะว่าแบบ เออมันดีไหมหรือมันยังไงอันตรายหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมเราก็เชื่อถือเซเว่นเราก็เลยแบบ ลองซื้อมากินอะไรเงี้ยอืมก็แบบ ก็มันดีนะอืมก็คือแบบ เนี่ย ซองมันคือมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะมันเป็นคูต้าแม็ก อืมแบบนี้ ข้างใน ก็คือ ข้างในเม็ดมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ จะเป็นเม็ดแบบนี้นะสีชมพูอืมถ้าเกิดแบบใครที่แบบเอออยากให้แบบผิวลื่นผิวดีอะไรเงี้ยแต่งหน้าติดทนอะไรเงี้ยแบบลองซื้อมากินนะแบบเออคือแบบนุชกินขนาดนุชแบบผิวดำๆเงี้ยเออนุชคิดว่าแบบเออมันดีกว่าเดิมอะผิวอะอืมมันดีกว่าเดิมก็เลยแบบซื้อเพิ่มอีกซองหนึ่งแค่ราคาเก้าสิบเก้าบาทมันมีแค่เจ็ดเม็ดนะก็กินก่อนนอนทุกวันใช่ป่ะเจ็ดเม็ดก็อาทิตย์หนึ่งพอดีเลยแค่เก้าสิบเก้าบาทก็แบบเฮ้ยถือว่าถูกนะเพราะปกติแบบอะไรเงี้ย แล้ว อย่างนุชเนี้ยนุชเป็นคนแบบผิวดำใช่ป่ะนุชก็กินสองเม็ดก่อนนอนแต่ถ้าเกิดแบบใครขาวๆอยู่แล้วหรือว่าแบบผิวดีอยู่แล้วไม่ได้ดำมากอะไรเงี้ยเออแค่เม็ดเดียวก็พอแล้วมันก็แบบหาซื้อง่ายด้วยในเซเว่นอะไรเงี้ยอืมก็เลยแบบจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าแบบเออมันเป็นยังไง ก็นั่นแหละอืมนี่ซื้อมาเพิ่มนะแล้วก็ได้อันนี้ แป้งศรีจันทร์มาราคาร้อยกว่าบาทก็คือแบบ อยากจะลองอยู่เพราะที่จริงเมื่อก่อนเคยใช้แบบมันราคาเท่าไหร่สามสิบกว่าหรือสี่สิบเนี่ยแหละมันเป็นแบบรุ่นสมัยก่อนเลยอะอืมแล้วแบบนุชเป็นคนหน้าแห้งใช่ป่ะนุชก็เลยแบบเออไม่อยากใช้อ่ะพอเหมือนเวลาใช้แล้วมันรู้สึกแบบหน้าแห้งแต่ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเออก็เลยแบบ เออตัดสินใจซื้อนี้มานี้มันก็ร้อยกว่าบาทใช่ป่ะก็เลยลองซื้อมาดูว่าแบบเออมันจะดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะเพิ่งแบบซื้อมาเห็นพี่สาวใช้ไงแล้วเขาบอกอืมมันดีอะไรเงี้ยแต่งหน้าแล้วมันติดอะไรเงี้ยมันติดทนอะไรเงี้ยตอนเช้าก็แบบ ถึงเที่ยงไม่ต้องเติมอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยมันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอเออศรีจันทร์อะไรเงี้ยอืมดูแบบ ยังไงไม่รู้ว่าเออถ้าเกิดแบบถ้ามันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยจะมาเล่าให้ฟังเพราะแบบนุชหน้าแห้งไงพอหน้าแห้งแล้วไม่รู้ว่าแบบใช้ไปมันจะแห้งเหมือนแบบตอนที่เคยเคยใช้ตอนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมก็เดี๋ยวลองดูแต่อันเนี้ยอืมมันดีนะเพื่อนๆก็แบบลองไปซื้อกินดูนะไม่ต้องแบบไปสั่งตามเว็บอะไรอย่างงี้ก็ได้แบบไม่รู้ว่ามันมีอย.หรือเปล่าแต่เกิดอันเนี้ยมันแบบมันมีขายในเซเว่นยังไงแบบ คือแบบ มันต้องดีอยู่แล้วล่ะอืมของมันเข้าใช่ปะล่ะ ในเซเว่นเขาต้องแบบตรวจอย.หรือแบบ ไปดูตามโรงงานว่าแบบมันสะอาดไหมมันดีไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนกินเยอะด้วยนุชก็เลยแบบลองกินตามอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบ ใครที่แบบผิวหน้าสุขภาพไม่ดีทั้งตัวทั้งหน้าอะไรเงี้ยก็ลองซื้อมาทานดูค่ะราคาเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย